ดีครับนะครับวันนี้ จะมารีวิวเครื่องชักน้ำนะครับผม เครื่องนี้จะเป็นยี่ห้อของวาลูนะครับผม 7.0 7 แรงนะครับผม แล้วก็ท่อแบบสวมบนนะครับตัวนี้ ขนาดอยู่ที่ 5 นิ้วคูณ 10 ก็ประมาณ 4 เมตรนะครับผม 4 เมตรกว่าๆนะครับผมความยาวตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ผมสั่งใน Lazada เครื่องก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท ส่วนท่อก็หาซื้อตามร้านการเกษตรทั่วไปก็จะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผม ครับผม ชักน้ำเหมาะสำหรับงานชักน้ำเข้า สวนปาล์มแล้วก็นาข้าวก็ชักได้นะครับผมแล้วก็พวกสูบ น้ำสูบ หนองน้ำต่างๆนะครับผมตัวนี้ เนี่ยครับผมชักน้ำประมาณไม่ถึง ประมาณสัก30 กว่านาทีก็จะเต็มแล้วนะครับประมาณ1 ชั่วโมงเอาเต็มที่นะผมเร่งก็เร่งเครื่องไม่มาก เราก็จะตอนเข้าตามร่องน้ำตามร่องปาล์มประมาณ 3-4 ร่อง เราก็พอเต็มหมดเราก็ค่อย สูบมาจากร่อง ของคลองสาธารณะอีกทีมันจะอยู่ติดนะครับผม ช่วยลดต้นทุนได้ครับ สำหรับเกษตรกรที่ว่าไม่มีทุนที่ต้องซื้อเครื่องรถไถเดินตามพวกคูโบต้ายันมานี่ก็ประมาณถ้าว่าลงทุนรวมท่ออะไรก็ประมาณถ้าว่าซื้อมือสองก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทถ้ามือหนึ่งก็ประมาณ 40,000 50,000 นะครับ อันนี้สำหรับที่ว่าเราก็ลงทุนแบบ พอประมาณ 5-6 พันถ้าว่าดีๆสักหน่อยก็ เครื่องประมาณ10 แรงหรือว่า9 แรงพวกนี้ประมาณ 6-7 พันหรือว่าของ Honda ก็ได้แต่ว่านี่ของผมก็คือของวาลูครับมัน 2,000 กว่าบาทก็ใช้ได้อยู่ครับผม ก็วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้นะครับผม